ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับสไปโนซอรัสตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มนั่นเอง นี่ครับเจ้าสไปโนซอรัส ดูไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวเป็นแบรคิโอซอรัส นี่ก็จะวิ่งเร็วๆหน่อย ต่อไปเป็นตัว giraffe giraffe คอยาว อันนี้ก็ elephant baby elephant ไม่ใช่ baby shark นะ มอเตอร์ไซค์ โอ้มีหมุนด้วยครับมีหมุน สุนัข ไก่ตีกอง นี่แล้วสุนัขอีกหนึ่งตัว โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย